สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำ Toyota Mighty X นะคะ คันนี้นะคะกระบะตอนเดียวรถปี สามห้า พร้อมคอกลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะทุกท่าน บรรทุกเสริมแหนบเรียบร้อยเลยค่ะ ใส่ล้อกระทะนะคะ เหมาะสำหรับการบรรทุกนะคะ พร้อมสำหรับการใช้งานได้ในทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะทุกท่าน คันนี้ราคา หกหมื่นสองพัน บาทนะคะ เครื่องดีมาก แอร์เย็นฉ่ำ คัสซีสวย ภาษีเต็มค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เชื้อเพลิงใช้ระบบดีเซลนะคะทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะเพื่อสำหรับการบรรทุกนะคะ คันนี้มาแบบสภาพพร้อมใช้เลยนะคะทุกท่าน สนใจสามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจ สายตรงได้ในทันทีเลยค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า แต่เราใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้คุณที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ